ธนาคารที่ดินติดตามความคืบหน้าโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืนจังหวัดจันทบุรี ธนาคารที่ดินลงพื้นที่ติดตามโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืนที่จังหวัดจันทบุรีช่วยเหลือเกษตรกรยากจนให้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินมุ่งลดความเหลื่อมล้ำและแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนมีการจัดสรรที่ดินรวม เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ให้ ยี่สิบเก้า ครัวเรือนภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรกรหลายรายเผยชีวิตเปลี่ยนไปมีบ้านมีรายได้จากการเกษตรและสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยสมาชิกชุมชนบอกดีใจที่บั้นปลายชีวิตได้มีบ้านและที่ดินเป็นของตนเองขณะที่สมาชิกอีกหลายรายยืนยันว่าโครงการนี้เป็นที่พึ่งสำคัญของคนยากจนธนาคารที่ดินย้ำเดินหน้าสนับสนุนและพัฒนาที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความมั่นคงของประชาชน
เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตก็คือทำงานรายวันแทบจะไม่ค่อยไม่ค่อยพอจ่ายค่ะอย่างเช่นมีลูกสามคนเนาะจริงๆเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวรับจ้างไปวันๆวันไหนได้มีคนมาจ้างก็จะได้เงินวันไหนที่ไม่มีคนมาก็คือไม่ได้อะค่ะชีวิตมันก็สิ้นหวังอะค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งจนมาเจอธนาคารที่ดินได้มาจัดประชุมที่ที่วัดน่ะนะคะในหมู่บ้านนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจค่ะนั่งฟังดูก็เลยสงสัยว่าถ้าถ้าเป็นจริงเนี่ยคุณจะซื้อให้เราไหมจะช่วยเหลือเราจริงหรอ ก็หลังจากนั้นก็มีการซื้อขายที่ดินแล้วก็ให้โอกาสกับเราค่ะ หนึ่งเลยคือหวังก็คือเรามีบ้านของเราแล้วไม่ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่ไม่ต้องดิ้นรนแต่ละเดือนฉันจะเอาที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านฉันมีความสุขมากวันนี้ฉันได้ก้าวมาตรงนี้แล้วความหวังมันรู้สึกบรรเจิดขึ้นมามากกว่าเมื่อก่อนค่ะที่เขาจัดสรรให้ก็คือคนละสองไร่ครั้งแรกอันนี้เป็นที่แรกของภาคตะวันออกนะคะธนาคารที่ดินจะเป็นคนดูแลเราเรื่องนี้แล้วก็มาสอนตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือเน้นศาสตร์พระราชาก็คือหนึ่งเลยก็คือ ปลูกสิ่งที่เราอยากกิน เหลือจากกินเราก็เอาไปขาย สร้างรายได้อีกนี่นี่คือสิ่งแรกที่ที่เราได้รับจากจากเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตอนนี้ที่สองไร่ที่เราได้มานะคะหนึ่งเลยปลูกผักสวนครัวสองผลไม้ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในกระชังเล็กๆค่ะก็อยากอยากจะฝากถึงคนที่คิดว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสนะคะถ้าธนาคารที่ดินไปถึงท่านท่านจงเชื่อมั่นแล้วว่า เขาช่วยเราได้จริงๆค่ะ ธนาคารที่ดินเป็นองค์กรที่ เพื่อประชาชนฐานรากจริงๆค่ะก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็อยากจะ กราบขอบพระคุณ เสด็จพ่อรเก้าที่ท่านดูแลประชาชนนะคะตั้งแต่ลืมตามาดูโลกว่าตัวเองเป็นคนไทยนะคะ ไม่มีในหลวงรเก้าเราจะไม่มีไม่มีวันไม่มีโอกาสได้มีที่ดินทำมาหากินจนถึงทุกวันนี้แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วยค่ะพระองค์ทรง ปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็ดูแลประชาชนด้วยมันปลื้มปิติที่ได้เกิดเป็นคนไทย อยากจะบอกกับทุกคนว่าเรามีในหลวงที่ประเสริฐที่สุดแล้วบนโลกใบนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณธนาคารที่ดินที่ยื่นโอกาสให้กับแม่ลูก แม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกเลี้ยงลูกสามคนที่แทบจะไม่มีโอกาส ได้มีอนาคตที่สดใสอย่างนี้เหมือนทางทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยายแดงเป็นคนอุดร แล้วมาอยู่กับตาที่ท่าใหม่อ่ะทำสวนแล้วก็มาล้มเหลว เพราะว่าที่มันเป็นที่เป็นป่าสงวนทำอะไรมันก็ไม่เป็นของเราเนาะมันก็ไม่สบายใจ มาอยู่นี่มันก็มั่นใจ ว่ามันเป็นของเราแน่นอน ไม่ต้องคิดหน้าวงหลัง กินอิ่มนอนหลับมีความสุขขึ้นเออธนาคารที่ดินเขาก็มาสอนให้ปลูกผักสวนครัวป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เราก็ทำตามที่เขาแนะนำแล้วมันก็ดีขึ้น ได้พออยู่พอกินนั่นแหละ ขอบคุณธนาคารที่ดินมากเลย วันที่ยายแดงมีความสุขบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตของยายแดงเนี่ยจะอยู่ที่นี่เนี่ยตลอดในหลวงก็ดีมากเลย ที่ทำให้หลังจากไม่มีความหวังอะไรแล้ว แล้วก็มีความหวังขึ้น มีที่มีบ้านนอน ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวสาธุนึกถึงทุกวันแหละ
เดิมทีประกอบอาชีพเป็นช่างรับจ้างทั่วไปครับแล้วก็ขับรถรับจ้างบ้างพวกแก๊ปพวกอะไรครับ ได้ที่ดินจากตรงนี้โดยการเข้ามาแบ่งพื้นที่จากแปลงข้างๆที่ได้จากบจทนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็หนึ่งไร่หนึ่งงานครับการบริหารจัดการที่ดินผมก็คือแบ่งออกเป็นสี่ส่วนสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับแล้วก็สำหรับทำฟาร์มคือเลี้ยงเป็นไก่ไข่พันธุ์ที่เป็นไฮบริดประมาณสองร้อยตัวนะครับสำหรับปลูกพืชหลักอย่างทุเรียนอะโวคาโดหรือมะละกอนะครับแล้วคือพื้นที่ส่วนที่สี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเก็บน้ำเป็นสระน้ำบ่อน้ำครับโดยรวมเราก็รวบรวมองค์ความรู้จากการสอนที่มีวิทยากรจากธนาคารที่ดินนำมาสอนเราทั้งการทำชีวพันธุ์การปลูกพืชต่างๆแล้วก็การดูแลรักษาโดยใช้เกษตรอินทรีย์ออกแบบสวนเป็นลักษณะของเกษตรผสมผสานซึ่งได้จากศาสตร์พระราชาขอบคุณธนาคารที่ดินที่ช่วยในเรื่องของที่ดินทำให้เรามีที่ดินทำมาหากินแล้วยังช่วยส่งเสริมการใช้ที่ดินให้เปิดเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ช่วยให้ เกษตรกรหรือคนทั่วไปที่ไม่มีที่ดินทำกินได้มีที่ดินทำกินแล้วก็ใช้ชีวิตแบบยั่งยืนได้ครับ
รับจ้างทั่วไปทุกอาชีพเลย ค้าขายก็มี แล้วก็ รับจ้างรายวันเป็นเดือนทำหมดเลยค่ะ เพื่ออนาคตของตัวเองและลูก เพื่อนแนะนำมาชวนมาก็ติดตามข่าวมาเรื่อยๆ ก็เลยเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มที่ดินทำกิน แล้วพอเข้ามาจัดสรรปันส่วน เราก็ได้มาแบ่งสองไร่ ธนาคารที่ดินเขาช่วยเหลือเราให้เรามีที่ดินทำกิน ก็ปลูกพืชล้มลุก ปลูกพืชรายเดือน พืชรายวัน แล้วรายปีค่ะ มีการอบรมการทำปุ๋ยแล้วก็ชีวพันธุ์ค่ะ ศาสตร์พระราชาก็ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง สอนหมดเลยค่ะ พอมีพอกินพอใช้ให้เหลือเก็บค่ะ อันนี้สอนดีมากเลย เราภูมิใจมาก มีอยู่ มีกิน มีใช้ ในพื้นที่นี่ค่ะ มีค่ะ มีทุเรียน เป็นพืชหลัก เนี่ยมันคืออนาคตของของเราและลูก ตอนบั้นปลายชีวิต ธนาคารที่ดินสอนให้เรามีความเข้มแข็งทั้งในครอบครัวและชุมชนด้วยค่ะ เราขอขอบคุณธนาคารที่ดินอย่างมากเลยค่ะ ให้มีที่อยู่ที่กินที่อาศัยแน่นอนค่ะ ธนาคารที่ดินเป็นที่พึ่งของคนจนคนยากจริงๆค่ะ อยากให้ธนาคารที่ดิน ขยายโครงการช่วยเหลือ ของต่างจังหวัดออกไปอีกค่ะ
ช่วงนั้นจะเช่าบ้านอยู่ แล้วก็คือไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ส่วนที่ดินนี่ก็ อยากได้อยากมีแต่ไม่มีเงินก้อนที่จะซื้อครับ จนกระทั่งมา รู้ข่าวทราบข่าว ว่ามีโครงการ ของธนาคารที่ดินจัดสรรให้ผ่อนโครงการระยะยาวก็ดีใจครับก็มา สมัครธนาคารที่ดินก็จะเน้นว่าปลูกพืชปลูกอะไรทุกอย่างก็ได้แต่ว่าให้เน้นในในที่ว่าคือมีกินก่อนถ้าเกิดว่ามันมากก็ค่อยขายครับเขาก็จะคอยมาเป็นพี่เลี้ยงอบรมเรื่องศาสตร์พระราชาทั้งหมดนะครับธนาคารที่ดินเขาก็แนะนำเน้นให้เป็นพืชผสมแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเลี้ยงปลาปุ๋ยก็ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารที่ดินนะครับ เหมือนเกิดใหม่เหมือนคนใหม่แหละครับครอบครัวก็อยู่สบายขึ้นเลยครับคือศาสตร์ของพระราชา สิ่งที่ท่านบอก มาทุกอย่างนี่นำมาใช้แล้ว ได้ประโยชน์เกิดประโยชน์ทั้งหมดแล้วครับ ทำให้ชีวิตเราไม่ต้องลำบาก